จุดเริ่มต้นของแบรนด์ ZENSORA ก็เกิดขึ้นกับ passion ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็อยู่ใน beauty industry มาตลอด เป็นคนชอบสกินแคร์แล้วก็เมคอัพมาแบบนานมากๆแล้วอะค่ะ แล้วก็ชอบแบบเขียนรีวิวแล้วก็แนะนำให้คนอื่นฟังตลอด เรื่อง wellness นี่จริงๆแล้วสนใจมานานแล้วเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพใจ สุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพกายมากขึ้นเรื่อยๆ เราอยู่ในยุคที่คนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นก็จริง แต่การดูแลตัวเองเนี่ยมีความกลัวปนอยู่เยอะมากเลยค่ะ เจมี่อยากให้แบรนด์ ZENSORA ของเราเป็นแบรนด์ที่เปลี่ยนจุดคิดของคนสมัยใหม่ในเรื่องของการดูแลตัวเองค่ะ อยากให้คนรู้ว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดจากความกังวลและความกลัวอย่างเดียว แต่เราดูแลตัวเองเพราะเรารักที่จะรู้สึกดี รู้สึกแข็งแรง มั่นใจในตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ค่ะ
บริษัทเรามีทีมงาน Research and Development ที่มีคุณภาพและเชี่ยวชาญมากเรื่องวัตถุดิบ ฉะนั้นพวกเขาจะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาให้แก่ผู้บริโภคค่ะ เราเป็นรุ่นที่ 5 ของบริษัทอังกฤษตรางูค่ะ และการที่บริษัทอังกฤษตรางูอยู่ได้ถึง 127 ปี มันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆนะคะ ปัจจัยสำคัญก็คือ เราคงคุณภาพตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราจึงมั่นใจว่าสินค้าที่ผลิตออกมาจะต้องดีที่สุดแน่นอนค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูพลัสช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยลดการอักเสบได้ค่ะ โดยมีสารสกัดจากธรรมชาติ ได้แก่พลูคาว ขมิ้นชัน มะขามป้อม พริกไทยดำ และซิงค์ค่ะ